เมนูข้าวกะเพราสองใจ หมูแดงหมูกรอบทำยังไงไปดูกันฟิล์มกระทะนะครับกระทะร้อนน้ำมันเย็นเหมือนเดิมเป๊ะวันนี้ใช้ส่วนสันคอนะครับแล้วก็หมูกรอบฮ่องกงนะครับของที่ร้าน SML เหมือนเดิมนะครับอันนี้ทอดใบกะเพรากรอบก่อนนะครับอย่าลืมที่ผมสอนนะทอดผักทอดใบกะเพราพวกนี้ไฟเบาๆเลยนะครับทอดแป๊บเดียวแล้วเอาขึ้นเลยแค่นี้ก็กรอบแล้วนะครับ ไม่ดำแน่นอนนะครับน้ำมันหมูเหมือนเดิมประมาณช้อนโต๊ะหนึ่งพอนะครับกระเทียมจุกๆไปเลยไปเจียวกระเทียมให้หอมเหมือนเดิมนะครับ พริกขี้หนูป่นนะครับแล้วก็พริกจินดาแดงนะครับ อันนี้ลงซอสกะเพราเลยนะครับ มีน้ำสต๊อกกับซอสกะเพรานะครับแบบโบราณ <coughs> ไม่ไอผิดนะครับต้องไอโรยกะเพราลงไป1กรัมนะครับผัดให้น้ำงวดเนื่องจากของเราสุกแล้วโยนของลงไปเลยแล้วเปิดไฟแรงแล้วคั่วเลยนะครับเท บล็อกเลยแค่นี้พอนะครับได้แล้วนะครับข้าวกะเพราสองใจนะครับกะเพราหมูแดงหมูกรอบนะครับไม่รู้จะเลือกหมูแดงหมูกรอบเลือกมาทั้ง2อย่างได้เลยนะครับที่ SML สั่งได้นะครับ ร้านหมูแดง SML นะครับอยู่ในซอยเอกชัย 65 ก่อนถึงบิ๊กซีบางบอนนะครับเลี้ยวซ้ายเข้าซอย 150 เมตรซ้ายมือป้าย SML ชัดเจนนะครับสำหรับใครที่อยากทานหมูแดงหมูกรอบสไตล์ฮ่องกงอาหารแต้จิ๋วอาหารกวางตุ้งนะครับก็เชิญได้ที่ร้านนะครับ